สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวีเดนนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ อาการเจ็บป่วยของเรา ที่เป็นไข้แล้วติดเชื้อโควิดนะคะ วันนี้ก็ วันจันทร์แล้วนะคะ วันจันทร์นี้ก็เวลาจะตีหนึ่งของประเทศสวีเดนแล้วนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ผ่านทางช่องลำคนบุรีรัมย์พลัดถิ่นนะคะ จะได้รู้ว่าเวลา เราคนไทยในต่างแดนนะคะ เจ็บป่วยแล้วดูแล ตัวเองยังไงนะคะ ในช่วงที่มีไวรัสโควิดระบาดนะคะ ช่วงนี้ก็ ระบาดเยอะค่ะ โอไมครอนนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ มันมีแนวโน้มที่จะติดง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทำงานที่โรงงานไก่แล้ว เอ่อ เพื่อนฝูงก็ติดกันหลายคนนะคะ ก่อนหน้านั้นเพื่อนก็ติดเชื้อไวรัสโควิดกันหลายคนนะคะ หยุดงานกันเป็นแถวๆเลยนะคะ แผนกแพ็ค ทีมเราก็เป็นหลายคนนะคะ บวกด้วย ส่วนตัวก็ออกไปซื้อกับข้าวกับปลาตามห้างนะคะ ก็มีแค่ไปที่ทำงานแล้วก็ไปซื้อกับข้าวกับปลาตามห้างนะคะ ไม่ค่อยได้ไปปบพบปะสังสรรค์ผู้คนมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าดวงเราจะโดนจะป่วย จะเจออะไรก็ มันก็ต้องเจอนะคะ ไปตามเวรตามกรรมนะคะ คนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งนะคะ ชะตาชีวิตกำหนดมายังไงเราเคยทำบาปทำกรรมอะไรไว้ เราก็ต้องชดใช้นะคะ ไม่สามารถหนี กรรม ไปได้พ้นนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาเกือบจะตีหนึ่งของประเทศสวีเดนแล้วนะคะ ตื่นมาต้ม น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนกินนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำมาด้วยค่ะ แล้วก็มีอาการหิวนะคะ เกิด <laughs> เกิดหิวขึ้นมากลางค่ำกลางดึกนะคะ ก็จะมากินอาหารนิดหนึ่งค่ะ กินอาหารกับกินผลไม้นะคะ ก็รู้สึกตัวว่า หลังจากกินยาไทเรนอลไปเม็ดหนึ่งช่วงหัวค่ำนะคะ ก็ได้หลับยาวนะคะ ได้หลับยาวจนถึง ตื่นมาในช่วง เที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย ตอนนี้ก็เบาหัวขึ้นแล้วนะคะ อาการไข้ก็ น่าจะเท่าเดิมนะ รู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนเดิมนะคะ แต่อาการก็ดีขึ้น อยู่ค่ะช่วงนี้นะคะเฉพาะช่วงนี้ แต่ก็โชคดีที่ดึกๆก็ไม่มีไข้เหมือนวันก่อนนะ เดี๋ยวจะมากินตำแครอทที่ตำไว้นะคะ รสชาติจืดหมดแล้วนะคะแต่ก็กินได้ค่ะ อืมกลิ่นโชยเลยนะคะ ตำแครอทของเรานะคะ กลิ่นโชยเลยนะคะ ตำแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะคะ สงสัยจะจืดหมดแล้วนะคะ จืดยังไงก็กินนะคะ ลิ้นยังรับรสได้นะคะรสเผ็ด ลิ้นยังรับรสเผ็ดได้นะคะ ยังสัมผัสความเผ็ด ต้องพิสูจน์ค่ะเราว่าเราตำเปรี้ยวๆนะคะ แต่ทำไมรู้สึกว่าไม่เปรี้ยวนะคะต้องพิสูจน์ด้วยการกินมะนาวนะคะว่าลิ้น เรารับรสชาติเปรี้ยวได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพิสูจน์กินมะนาวดูนะคะ ยังรับรสชาติเปรี้ยวอยู่ค่ะ ก็รู้สึกตัวว่าหัวโล่งค่ะ หัวโล่งไม่ปวดหัวมากมายนะคะ ก็รู้สึกตัวว่าสดชื่นขึ้นนะคะ ในเวลา จะตีหนึ่งแล้วนะคะก็รู้สึกตัวว่าสดชื่นขึ้นเบาหัวขึ้น ถ้าไม่มีไข้ไม่ปวดหัวมากมายมันก็ไม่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 แย่เท่าไหร่นะคะ ไก่นักเก็ตที่ทอดไว้ เย็นชืดแล้วก็เหนียวหมดแล้วนะ แต่ก็กินให้มีแรงนะคะ รสชาติเค็มก็ได้นะคะ ได้รับรสอยู่ แล้วแต่รู้สึกว่า ความหวานไม่มีนะคะ โอ้ยแสบคอมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เวลากลืนอาหารเข้าไปนะคะ แสบคอมากเลยค่ะ เหมือนโดนมีด เชือดคอเลยนะคะ ปกติเราก็กินอาหาร รสเผ็ดรสจัด ตลอดนะคะ แสบคอมากค่ะ เข้าใจอยู่นะคะว่าทำไมแสบคอเวลากิน อาหารรสจะจัดขึ้น ลงไปนะคะ เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมถึงแสบคอนะคะ เพราะว่า เราไอมากเราเจ็บคอนะคะเวลาเจ็บคอเหมือน มีมีดมาเฉือนที่คอเราเลยนะคะ เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ป่วยติดเชื้อตัวนี้นะคะ ก็กินแค่นี้ค่ะตำแครอทนะคะ แต่อาหารลงท้อง <coughs> ไปนิดนึงก็พอจะมีแรงสู้กับอาการป่วยต่อไปนะคะ ทำด้วยผลไม้ค่ะ ลงไปห้องน้ำแล้วไปหยิบองุ่นที่แฟนแช่ตู้เย็นไว้เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ หวานนะ กินของเย็นแล้วก็ยิ่งจะหนาว ทับทิมค่ะ ทับทิมได้มาจากพี่ที่ทำงานนะคะ พี่ก็ซื้อผลไม้มาฝากหลายอย่างนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ โชคดีได้มากินตอนเราป่วยนะคะ กินเม็ดหมดเปลือกก็จะเอาไว้ต้มนะคะ ต้มเอาน้ำมาดื่ม เพื่อแก้อาการเจ็บคอนะคะ เปลือกทับทิมก็มีประโยชน์นะคะ เราไม่ต้มตอนนี้เราก็ตากลมไว้ก็ได้ค่ะ ไม่มีแดดก็ตากลมไว้นะ เอาเปลือกทับทิมตากลมไว้ เอาไว้ต้มกินเหมือนชานะคะ แก้อาการเจ็บคอได้นะคะ โอ้ย ปวดกระดูก ปวดกระดูกเข่านะคะ ปกติก็เป็นอยู่แล้วนะคะ กระดูกหัวเข่านี่ปวดประจำอยู่แล้วค่ะ ถึงว่า ถึงจะป่วยติดเชื้อไวรัสโควิดแล้ว ถ้าพูดถึงอาการปวดตามร่างกายก็ไม่ได้มีผลกระทบมากมายนะคะ เพราะเราทำงานหนักเราก็ปวด ร่างกายปวดแข้งปวดขาปวดเอว เป็นเรื่องปกติของเราแล้วนะคะ เราก็เลย คิดว่าพอมาป่วยติดเชื้อโควิดเนี่ยอาการปวดเนื้อปวดตัวมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แค่มีอาการผิดปกติตรงที่เราเจ็บคอมาก ไอมาก แล้วก็เป็นไข้บ่อยๆนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แต่ปวดหัวนี่ถ้าปวดขึ้นมาปวดสุดๆเลยนะคะ ไม่ได้ปวดทั่วหัวนะ ปวดเป็นวงกลมช่วงบนเนี่ย เวลาปวดขึ้นมานี่ปวดมาก ปวดผิดปกติแบบเรา เราไม่เคยเป็นนะ ก็นั่นแหละค่ะ เน้นให้รู้ว่ามันเป็น ผลกระทบจากการเราป่วยเป็นไข้มีเชื้อนะ คิดว่าแบบนั้นนะ ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ ในเวลาน่าจะตีหนึ่งแล้วนะคะ ตามเวลาในท้องที่ของประเทศสวีเดนนะคะ อะไรจะประจวบเหมาะขนาดนั้นนะคะ ตั้งแต่คิดว่าจะ มายึดห้องใต้หลังคาห้องนี้ ก็ตั้งแต่คิดว่าจะมายึดห้องใต้หลังคาห้องนี้ทำ ทำออฟฟิศนะคะ เหมือนเตรียมตัวให้ตัวเองเลยนะ เหมือนเตรียมสถานที่ให้ตัวเองไว้กักตัวเลยนะคะ แล้วมันก็ได้มีสถานที่ส่วนตัวนะคะ ขึ้นมาอยู่คนเดียว กักตัวคนเดียวข้างบนนะคะ เป็นการเตรียมพร้อม สถานที่ได้เหมาะเจาะเหมาะเวลามากเลยนะคะ แฟนตรวจแกก็ไม่เจอเชื้อนะคะ โชคดีไปค่ะ แกะกินหมดแล้วก็เปลือกทับทิมก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ต้ม กินเหมือนน้ำชานะ แก้อาการเจ็บคอได้นะคะเปลือกทับทิม ต่อด้วยนมเปี๊ยะนะคะนมเปี๊ยะที่เราซื้อไว้ค่ะ กินสักนิดนะคะ มีอะไรก็กินกินไปค่ะ ได้มีแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็หวังว่านะคะหวังว่าอาการของเรา จะดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ช่วงเช้าๆเราก็จะมาดูอาการอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้อาหารตกถึงท้องบ้างแล้วค่ะ มีแรงขึ้นขึ้นเยอะเลยนะคะ กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนต่อแล้วค่ะตีหนึ่งแล้วนะคะ ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ฟังต่อๆไปนะคะ แต่รู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วนะคะ ยิ้มได้แล้วนะคะยิ้มได้แล้ว แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ กับอาการคนป่วยคนไทยในต่างแดนนะคะ คนบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะสู้ค่ะ อาหารของคนป่วยค่ะในช่วงตีหนึ่งนะคะ ตามเวลาท้องที่ของประเทศสวีเดนนะคะ ตื่นมากิน เพิ่มแรงเพิ่มกำลังให้ตัวเองนะคะ เพื่อจะมีแรงสู้ กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะอาหารของคนพลัดถิ่นอาหารของคนป่วย วันนี้นะคะ